นี่ หยุดนะ ใครอนุญาตให้เธอมาขายของหน้าออฟฟิศฉัน
เออหนูขออนุญาตมาขายของได้ไหมอะคะ
ไม่ได้ ที่นี่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้ามาขาย แล้วที่สำคัญเธอมาตั้งโต๊ะแบบนี้มันเกะกะหน้าออฟฟิศฉันรู้ไหม
เออแต่ว่าถ้าหนูขายหนูจะไม่ทำให้เลอะเทอะแล้วก็ไม่ไม่วุ่นวายแน่นอนค่ะหนู
ยังไงก็ไม่อนุญาตเก็บของเธอออกไปเลย
อืมหนูขอได้ไหมอะคะหนูไม่มีพ่อแม่ค่ะหนูเป็นเด็กกำพร้าหนูต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองอะค่ะ
แล้วมันใช่เรื่องของฉันไหม ที่ทางมีที่ให้ขายอีกเยอะแยะมากมายทำไมจะต้องมาขายหน้าออฟฟิศฉันด้วยรีบเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าเธอไม่เก็บฉันจะพังร้านเธอ เดี๋ยวฉันออกมาอย่าให้ฉันเห็นนะ
ค่ะ
เก็บเดี๋ยวนี้เลย
จะมีใครเห็นไหมเนี่ย อ่า ลูกชิ้นทอดค่ะลูกชิ้นทอดค่ะเพิ่งทอดสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ลูกชิ้นทอดค่ะมีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูมีหมดเลยค่ะลูกชิ้นทอดไหมคะลูกชิ้นทอดค่ะลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูมีหมดเลยค่ะเพิ่งทอดสดๆเลยค่ะลูกชิ้นทอดไหมคะลูกชิ้นทอดค่ะ
ขายลูกชิ้นเหรอคะ
ค่ะไม้ละห้าบาทค่ะ
งั้นเอา ร้อยหนึ่งค่ะค้ากันมาเลย
ร้อยหนึ่งเลยเหรอคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ หุยได้มาแล้วร้อยหนึ่ง กลับไปทอดเอามาขายเพิ่มดีกว่า ลูกชิ้นทอดไหมคะ
เอ้ยน้อง
ค่ะ
ลูกชิ้นเหรอ
ค่ะลูกชิ้นทอดค่ะ
โอ้หิวพอดีเลยเอาสิบไม้เลยสิบไม้เลย
ทั้งลูกค้าเลยเหรอคะ
ค้าไปเลยพี่กินหมดอ่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ สิบไม้นะคะ
สิบไม้ไปเลยครับ ขายมานานแล้วยังไงน้อง
เพิ่งขายค่ะ
อ๋อ ยังเด็กอยู่เลยเนี่ยตั้งใจทำงานมากเลย
อ่า ค่ะ อันนี้ทั้งหมดห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ พี่ขอน้ำจิ้มนะเยอะๆนะเยอะ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ
ๆโอ้ยขอบคุณมากเลย
เฮ้ยฝนตกแล้วอ่ะ ว้ายเฮ้ยตกแล้วอ่ะเออ เออพี่พี่จะเอาไปทำอะไรเหรอคะมันตกพื้นแล้วอะค่ะ
เออ พี่หิวอ่ะพี่จะ เอาไปกินนะไหนๆหนูก็จะทิ้งแล้วพี่ขอนะ
อ๋อพี่คะเอาไม้ใหม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไม้เก่ามันสกปรกไปแล้วอยากกินเลยค่ะ
แต่พี่เสียดายอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอันนี้มันสกปรกไปแล้วเดี๋ยวทิ้งหนูทิ้งให้ดีกว่าค่ะ แล้วถ้าพี่หิวอีกพี่มาขอหนูได้นะคะหนูให้กินฟรีค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ ลูกชิ้นทอดไหมคะลูกชิ้นทอดค่ะ
เฮ้ยน้อง มาขายแถวนี้หลายวันละรู้ปะเนี่ยว่าที่นี่เขาเก็บค่าคุ้มครอง
อะไรหนูไม่ได้ตั้งร้านหนูเล่ขาย
เล่ขายก็ไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองมา
ค่าคุ้มครองบ้าแหละไม่จ่ายหรอก
เอ้า ไม่จ่ายเหรอเอ้ยไม่จ่ายก็เอามา
เออไม่จ่าย ไป
เฮ้ยหยุดนะ
ไม่จ่าย
เอามา
เฮ้ยทำแบบนี้ไงช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะหยุดเลยนะ
เขาบอก
คิดว่าเป็นผู้ชายแล้วทำกับผู้หญิงอย่างนี้ได้เหรอ ฉันฟ้องตำรวจนะจะไปไม่ไปออกไปเลยนะ
ฝากไว้ก่อนนะ
ไม่รับฝาก
หนูเป็นอะไรมากไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณพี่นะคะ
หนูรีบกลับบ้านเถอะฝนมันจะตกแล้ว
โอเคค่ะอ๋อพี่คะคือหนูกำพร้าพ่อแม่ค่ะหนูอยู่ตัวคนเดียวพี่สนใจมาขายลูกชิ้นกับหนูไหมคะ
ให้พี่ไปขายกับหนูเหรอ
ค่ะ
แต่พี่ไม่มีเงินทุนเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเราช่วยช่วยกันขายค่ะ
จริงนะ
ค่ะอยู่กับหนูไหม
ได้สิ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปขายต่อกันเถอะค่ะ
อ้าวน้อง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเล่ขายแล้วเหรอ
ค่ะเดี๋ยวนี้ตั้งข้างทางเอาอะค่ะพอดีว่ามีพี่เขาช่วยด้วยก็เลยไม่ต้องเล่ขายแล้ว
เออ น้องแล้วทำไมถึงชื่อว่าลูกชิ้นไม่ทิ้งกันนะ
อ๋อ เพราะว่าลูกชิ้นนี่แหละค่ะทำให้หนูมีอาชีพ ลูกชิ้นเนี่ยทำให้หนูมีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองค่ะ
ก็เพราะลูกชิ้นน้องคนนี้แหละค่ะที่ทำให้คนเร่ร่อนแบบฉันอะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
โอ้โห story ซึ้งเชียงั้นเดี๋ยวพี่เอาปูอัดห้าไม้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้จ้ะ
มาเดี๋ยวหนูช่วยมา
อุ้ยลูกชิ้นไม่ทิ้งกันชื่อน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
วันนั้นอ่ะที่ซื้อไปน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ
เหรอคะขอบคุณนะคะ
วันนี้เอาไส้กรอกแดงห้าไม้แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะรอบนี้มีเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะ
เอาแบบเผ็ดเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ
ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคสั่งจ่ายไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะไส้กรอกแดงห้าไม้นะคะ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องถอน
อ๋อโอเค อ๋อโอ้ย สวัสดีค่ะ
เอ่ม หนู ฉันอะได้ยินเขาลือกันเรื่อง ลูกชิ้นไม่ทิ้งกันของหนูนะ
ค่ะ
แล้วฉันก็จะมาขอโทษหนู ที่วันนั้นน่ะ ฉันไล่หนูไปไม่ให้ขายหน้าออฟฟิศ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
คือฉันน่ะรู้สึกผิด รู้สึกแย่มากเลย เพราะว่าหนูอ่ะเป็นลูกกำพร้าเด็กผู้หญิงคนเดียว ยังรู้จักทำมาหากิน วันนี้ที่ฉันมา เพราะฉันน่ะอยากจะมาชวนให้หนูอ่ะไปขายหน้าออฟฟิศฉันเหมือนเดิม
แต่ว่าป้าจะไม่ไล่หนูแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไล่แล้วจ้ะคราวนี้ฉันให้หนูขายจริงๆฉันไม่คิดเงินก็ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นวันนี้ ป้าขอเหมาลูกชิ้นหนูหมดทั้งร้านเลยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะเอาอะไรบ้างเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ
เหมาหมดก็ต้องเอาจาน
เหมา
อ๋อเออ
ทั้งหมดสิ
โอเคค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้นะย้ายไปขายที่หน้าออฟฟิศป้าได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้นะคะคุณป้า
ได้จ้ะ
น้ำจิ้มอร่อยนะคะคุณป้าลองชิมสักลูกก่อนไหมคะ
ได้จ้ะ ลูกชิ้นไม่ทิ้งกัน อืม อร่อยจริงๆด้วย
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะคุณป้า
พรุ่งนี้อย่าลืมไปขายหน้าร้านป้านะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยเราได้ที่ขายของแล้วนะพี่
แล้วก็จะรวยด้วย
เย้ ไปเก็บร้านเก็บร้านเก็บร้าน
เก็บร้านเร็ว
เธอมาเจอฉัน
ฉันว่านะเธอสวยมากแน่เลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไรปะช็อป
นี่นายไม่เห็นเหรอโด
เห็นดิทำไมนายไม่ไปทักเธออะ
โอ้ย มันเป็นการเจอกันที่น่ากลัวมากอะฉันกลัวถูกจับกินนะโด
เออน่ะไม่หรอกมั้ง
นี่คงเป็นเหตุผลสินะที่ทำไมเขาถึงไม่ปล่อยฮิปโปออกมาเดินเล่นอะ
บ้าบอไม่ใช่ละเธอสวยจะตายแล้วทำไมนายไม่ไปทักเธอ
นี่นายจะบ้าเหรอ นายคิดว่าฉันจะไปทักทายเธอจริงๆเหรอ
ฉันรู้ว่านายต้องไปวันนี้มันคือความรักเธอจะออกจะน่ารักนะ
ความรักบ้าบออะไรกันความรักแบบนี้อะใครจะไปอยากมีล่ะความรักอะ
อยู่ไหนกันเนี่ยเลทมาตั้งสิบนาทีแล้วนะ โทรหาดีกว่า
เฮ้ยช็อปเธอวิ่งจ็อกกิ้งตอนนั้นเองนะนายก็ไปทักเธอดิ
โอ้ยวิ่งจ็อกกิ้งเหรอกิ้งอยู่ละสิไม่ว่าน่ะ เราไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เหมือนเป็นคนโทรหานายอ่ะอาจจะเป็นเธอก็ได้นะ
เฮ้ย เป็นเธอจริงด้วย
รับดิ
ไม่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 ฉันไม่รับสายเธอหรอก
เฮ้ยเธอฝากข้อความให้นายด้วยอ่ะ เหมือนจะเป็นข้อความเสียงนะลองฟังดิ เฮ้ยเร็วๆเธอว่าไง
ฉันถึงที่ที่เรานัดกันแล้วนะเนี่ยฉันตื่นเต้นมากเลยกับการที่จะได้เจอนายอ่ะเออแล้วก็นะฉันเพิ่งออกมาจากยิมอ่ะยังไม่ได้กลับบ้านเลยฉันก็เลยวิ่งมาที่นี่เลยน่ะ อย่าลืมโทรหาฉันด้วยนะฉันตื่นเต้นมากกับการที่จะได้เจอนาย
ไม่เอาเลยเว้ยไปกันเถอะ
ชอบชอบ ชอบฉันอยู่นี่ชอบ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ชอบนายเป็นอะไรไปอ่ะเออนายจะไปแล้วเหรอฉันโทรหานายนายก็ไม่รับอ่ะ
ก็แน่นอนสิฉันกำลังจะไปแล้ว ดูสารรูปเธอตอนนี้สิกระจกที่บ้านไม่มีหรือไงฮะ
เฮ้ยช็อปใจเย็น
แต่ว่า
มันก็สมควรแล้วเธอหลอกฉันมาโดยตลอดรูปของเธอทั้งหมดอ่ะมันปลอมมากนะ
แต่รูปนั้นมันก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแล้วอีกอย่างอ่ะฉันก็กำลังลดน้ำหนักอยู่ด้วยฉันเข้ายิมมาสองเดือนแล้วนะเนี่ยน้ำหนักฉันลดไปสามโลแล้ว
สามโลเหรอ เธอเข้ายิมได้เท่าที่เธอต้องการเลยนะเธอคงจะต้องลดน้ำหนักประมาณสามสิบโลอ่ะเธอถึงจะผอมจริงๆ
เฮ้ยช็อปเอาจริงดินายเป็นอะไรของนายเนี่ยแต่ทำกับเธอแบบนี้สิ
นี่นายหุบปากไปเลยนะ นายนี่อย่าไปยุ่งได้ปะ หรือว่านายจะชอบยายนี่จริงๆอ่ะ
อืมจริงๆก็ชอบนะ
มันไร้สาระมากเลยนะ
แต่ว่าแต่ก่อนอะ เธอก็ดีกับฉันไม่ใช่หรอ นายเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอว่าสิ่งที่อยู่ข้างนอกอะไม่สำคัญเท่าสิ่งที่อยู่ภายในใจเราอะ
โอ๊ย เอาจริงเหรอเนี่ยเธอเชื่อแบบนั้นจริงๆเหรอ เอาแบบนี้นะ ดูฉันตอนนี้กับดูสารรูปเธอตอนนี้ดิ คิดจริงๆเหรอว่าฉันจะไปเดทกับเธออ่ะ อย่าแม้แต่จะฝันไปเลย
เฮ้ยช็อปเอาจริงดิวันนี้นายเป็นอะไรของนายเนี่ย ฉันขอร้องนายอย่าพูดกับเธอแบบนี้
นี่โด นายพูดไม่รู้เรื่องเหรอ เรื่องขนมเนี่ย หยุดกินมันได้แล้วเดี๋ยวก็อ้วนเหมือนยายนี่ไปหมดหรอก เราไปจากที่นี่กันดีกว่า
ไม่
หรือว่านายอยากจะอยู่ที่นี่กับยายนี่
ใช่ฉันจะอยู่
ได้อยู่ไปเลย
ขอโทษด้วยนะขอโทษแทนเพื่อนด้วยเอาจริงอ่ะก็ไม่คิดว่าเป็นหนักขนาดเนี้ย
อืมฉันก็ไม่คิดเหมือนกันน่ะ
เอาไหม
เออขอบคุณไม่เป็นไรอ่ะ แล้วนี่นายกินข้าวเช้ามาหรือยังอ่ะ
เอาจริงก็ยังเลยอ่ะ
อ๋อแล้วนายจะว่าไงอ่ะถ้าฉันชวนไปกินข้าวเช้า
เอาดิเดี๋ยวฉันเลี้ยงนะ
ได้เหรอ โอเคได้
เส
งั้นเดี๋ยวขอแบบแต่งตัวสบายๆหน่อยนะ
อะไรคือสบายสบาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาแก้ผ้านี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้แก้ผ้าซะหน่อยแค่เอาออกสักสองสามโลอ่ะ
เฮ้ย
ฝากถือแว่นหน่อยดิ
เออ
ขอแว่นหน่อย
ทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันเนี่ย เธอเป็นคนเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่า
ฉันทำให้นายตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
คืออย่างงี้อ่ะตอนเด็กๆอ่ะฉันโดนหัวเราะเยาะเรื่องหุ่นอ่ะเพราะว่าตอนเด็กอ่ะฉันอ่ะอ้วนมากจนมาถึงจุดหนึ่งฉันก็เลยขังตัวเองอยู่แต่ในห้องไม่ยอมกินอะไรเลยกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยที่ฉันอะพบคุณค่าในตัวเองแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองแล้วก็จิตใจตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ยก็ผ่านมานานเหมือนกันอ่ะ
ว้าวน่าทึ่งมาก แต่ฉันก็ดีใจกับเธอด้วยนะ
ขอบคุณมากนะเออแต่ว่าก่อนเราจะไปกินข้าวอ่ะคือช่วยเก็บเสื้อผ้าพวกนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
โอเค
ขอบคุณนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เธอกำลังรอฉันเล่นอยู่ใช่ไหมอะ ตอนนี้เธอสวยมากสวยเหมือนในรูปเลยนะ เธอจะว่ายังไงอะถ้าเราจะไปกินกาแฟด้วยกัน
ฟังนะ ฉันไม่ได้ล้อเล่น ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็เพราะฉันอยากรู้ไงว่านายเป็นคนยังไง และสิ่งที่นายทำกับฉันน่ะก็ทำให้ฉันรู้เลยว่านายอ่ะเป็นคนยังไง
เป็นคนยังไงนี่เธอพูดเรื่องอะไรอยู่
ก็ฉันไม่ได้ไปกินข้าวกับนายไง แต่ฉันจะไปกินข้าวกับโดแทน
ครับไปครับ
แต่ก็ขอบคุณนายนะที่กลับมา เพราะฉันน่ะก็มีอะไรพูดกับนายเหมือนกัน ตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมานะ ฉันน่ะต้องรับมือกับคนทุเรศ คนน่าเกลียดแบบนายนี่แหละ ที่ดูถูกคนอื่นโดยภายนอก โดยไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นเลย แต่ก็ต้องขอบคุณนะ คนพวกนั้นอะทำให้ฉันน่ะรักตัวเอง เข้มแข็งดูแลตัวเองได้ โดยไม่ต้องเก็บคำพูดคนอื่นมาใส่ใจอะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างเราไปกันเถอะโด
อ่ะ ไปไปกัน